สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวสลามตดกัน ก็เราจะแนะนำคนในกลุ่มก่อนเลยนะ ก็จะมีแนะนำ
หัวหน้านะคะ หัวหน้าคือหัวหน้าที่ก่อกุ้ง YouTube เอ้ย ไม่ใช่ดิ ช่องช่อง YouTube นะคะ
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น
คือชื่อว่าหวานนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นรองชื่อว่าแนนนะคะ แล้วก็จะมีรองเล็กกว่านี้ก็คือน้องดรีมนะคะ ที่เคยออกในคลิปเล่นบาร์บี้
แล้วก็รีวิวบ้านนะคะ
แล้วก็อีกคนนึงก็จะเป็นอุ๋มที่เคยรีวิวโรงเรียน
รีวิวโรงเรียน
สามแยกซากุระนะคะ แล้วก็นุกก็จะเป็นบางช่อง
บางช่องค่ะ
ส่วนหลิวหลิวกับบิวก็ตามอารมณ์เขานะ นี่นะคนในคลาสเราก็มีแค่นี้เลย แล้วก็จะมาสลามตดกันเลย ก็อย่างแรกก็เอาสลามขึ้นมาก้อนหนึ่งสำหรับแก้วประมาณนี้
เราคือเราแบ่งสลามนะคะ
กำมือเลย แหวกลงไปเลย แหวกไปแล้วก็ใช้สองนิ้วเนี่ย จิ้มเข้าไป <laughs> จะถ่ายท้องเลยนะคะ
แต่มันจะได้ยินเสียงนะคะ
ท้อง
เออ สลามนี้เราใช้สีอะไรนะคะ หนึ่ง กินสลีน สอง บอแรก
ออฟ สาม
สาม บอแรก
เฮ้ย บอแหลกไปแล้วนะสองครั้ง
เดี๋ยว เอาใหม่นะคะ
หนึ่ง กินซล
สลีน
ีน สอง
ออสตา
สาม ออฟตัน สี่ ผงสีจันทร์ห้าแป้งสีจันทร์
ออฟตัน
หก แฟบ เจ็ด เจ็ดอะไรดูถูกป่ะ เจ็ด เจ็ดเรนู แปด แปดอะไร
ผงสีจันทร์
ให้ผมสิ เออแปด โยคีจ้า อันนี้ใช่ไหมคะ
อืม อืม
มันก็จะเป็นคำถาม ถ้าใครตอบถูกพี่ก็จะส่งไปให้ถึงที่เลย
ที่มันที่จริงมีสูตรฟองฟูนะคะ แบบว่าสลามฟอง
ให้น้องๆเม้นต์มาด้วยนะว่าอยู่ที่ไหน
คนไหนที่กดติดตามขอให้กดติดตามด้วยนะคะ
ก็เดี๋ยวพี่ก็จะเขียน ไอ ดี ไลน์ ไว้ด้านใต้ใต้คลิปนะ
คือหรือไม่หรือไม่น้องก็เขียนแบบว่า ตอนที่พี่รีวิวหรือตอนพี่ลงแล้ว น้องก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ พี่ก็จะส่ง ไอ ดี ไลน์ ไปเลย หัวหน้าก็จะมี ไอ ดี ไลน์ นะคะ แต่รองไม่มีนะคะ เพราะเดี๋ยวนี้เราติดไมน์คราฟค่ะ
ลง
ไม่ค่อยมารีวิว
หัวหน้าก็ติดไว้ครับ
แต่ส่วนส่วนน้องดีเขาก็เริ่มติดบาร์บี้แล้วนะคะ แล้วก็มีช่องนึงคือช่องอองกมอองกมล
ก็ เพชรสุวรรณ
สวรรณเป็นช่องของน้องเอกนะคะ เขาอยู่เกาหลี อันนี้คือสลามตกของแท้ เลยนะคะ เราจะมาฟังเสียงจิ้มของสลามที่แยกไว้นะคะ
ตด ตดตดที่แยกไว้ ฟินอยู่นะคะ
เสียงอย่างพอใช้ได้ เฮ้ยตดของแท้เลยค่ะ
บางครั้งมันก็จะออกเสียงท้องเสีย อย่างเช่นอันนี้ อันนี้ตดผายลมนะคะ
ดูนะคะ แล้วเดี๋ยวพี่พี่จะไปแผ่กันเลยนะคะ ดูนะคะ แผ่ไม่ได้แผ่คือยืดยาวมากเลยนะคะ แล้วมัน
มันอาจจะติดมือไปนิดนึงเดี๋ยว
อุ้ยเข้าหน้าพี่เลย
ก็ค่อย
อาจจะติดมือหน่อยนึงหรือไม่น้องก็
อันนี้ก็ประมาณกี่เดือนคะ
ใช้เบบี้ เพิ่งทำเมื่อวานเองนะคะ ถ้า ถ้ามันติดมือให้น้องน้องๆใช้เบบี้ออยล์นะคะ
ไม่ก็น้ำมันมะกอกหรือน้ำมันทอดไข่ทั่วไป
หรือไม่นะ นะคะ นี่นะคะ อันนี้คือเสียงตด เราก็เล่นเพลินไปนะคะ วันนี้